รายการอะไรดี
ไม่รู้ไหมว่าทำไมแม่ไปยืนนู่น
ครับ
ไล่แมงวัน
มองไม่เห็นหน้าน้องดิว <laughs> รู้เลย
ไล่แมงวันด้วย
คือแบบ
ยายกินข้าวยัง
กินแล้วจ้ะกินแล้ว
กินแล้ว อ่าภาษาภาษาอะไรนะ
โคราช
ภาภาษาโคราชอ่าสอนดิวหน่อยยายกินกินข้าวหรือยังพูดยังไง
กินข้าวกินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยัง
จ้ะถามเขาว่าถ้านั่นก็ถามเขาว่ากินข้าวหรือยังว่างี้จ้ะ
เออ
แกกินข้าวหรือยัง
แกกินข้าวไหมยัง
แกกินข้าวไหมยัง
อืม
คนโคราชเนาะ
คุณยายน่ารักมาก
คุณยายนิ่งเลยอ่ะมีแต่คนเก่ง
แม่แกตื่นเต้น
อืม
ที่ยืนอยู่ตรงนู้นน่ะไอ้ไอ้เนี่ยข้ออ้างแต่คือมองหน้า
น้องน้องนิ้วตามสบายไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันเองเลยเป็นกันเอง
มองหน้าพี่ดิว
ๆครับ
เลยลูก
อีกสักพักก็ผ่อนคลายแล้ว
มีแต่ยายจะเกรงใจน้องนิวล่ะอ่าจริงๆเนาะ คนคนรวยมาถึงบ้านเนาะ
เออรวย
รวยน้ำใจรวยน้ำใจ
รวยน้ำใจรวยทุกอย่าง
รวยน้ำใจ
อ่า
รวยทุกอย่างนั่นแหละ
วางไว้ไหนตรงนี้เหรอ
จ้ะตั้งเลย
อืมพัดมี
โอ้โห
โหไปดูไป
พัดมีโคราช
หอมมาก
ดูครับเมนู
พัดมีโคราช
ผัดหมี่โคราชค่ะอันนี้
นำเสนอ
อันนี้คือผัดหมี่โคราชผัดใส่หมูสามชั้นก็ได้หรือว่าจะผัดใส่ไก่ก็ได้
เม อ่า
ได้
อ่ะหนู
นี่ฝีมือพี่ดิว
วางสองนุ่นได้กันเลย
โอ้โห
ใช่ใช่เดี๋ยวแบ่งเป็น
อ่าต้องตอน
อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆน่ากินมากอันนี้ตำถั่ว
น่ากินมาก
ยอด
ยำแบบบ้านๆเราอ่ะ
อืม
อ่ะตามอันนี้แล้วเรากิน
นี่เขาเลยนั่นที่เที่ยงเนอะได้กินข้าวเช้าดูนะมึง
ครับ อันนั้นอันนั้น
เดินทางไงเดินทางก็จะเป็นแบบนี้
ทำเป็นน้ำยำแล้วก็ราดเลยได้ไหมบีนะหรือยังไงหรือตำเป็นหอยแครง
ได้หมดเลยแล้วแต่เราเราจะตำหรือเราจะทำเป็นตำแบบน้ำแล้วก็ราดก็ได้อ่าได้
โคเลโคเลก็ได้ค่ะคุณชาย
ตำทะเล
ได้คือกัน
อืม ก็เอาหอยแครงมาลงเลยอันนี้ก็เป็นทำหอยแครง
อ่า
ได้ค่ะ
เออ
ใช่
ฮะ คิดได้
อ้าว
เอาไปก่อน
มีน้ำเปล่าไหมแอบนิดนึง
น้ำเปล่า
มีจ้ามีจ้าขอน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ให้มันให้มันเป็นเหมือนอารมณ์น้ำยำด้วย
น้ำเปล่ามาขวดนึง
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำปลาร้านะพี่แตนก็ตำสูตรน้ำปลาร้ามันไม่ใช่น้ำยำ
หืม ใช่อันนี้ยำสูตรยำถ้าจะเอาน้ำปลาร้าก็ขวดนี้ ฝาสีทอง
ผสมกันยิ่งอร่อย
ตำอันนี้เขาใส่เส้นไหมตำหอยแครงพี่
ไม่ลูกไม่ใส่
ไม่ใส่หรอก
ไม่ใส่
ถ้าเป็นเหลา
หอยแครงครับ
เป็นเหล่า
เป็นเหลาก็ไม่ใส่
หอยแครงบ้านพี่ตั๊กแตน
น้องดิวใส่ไหนลูก
นี่ครับงมตรงนี้เลยหอยแครง
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นหอยจูบละอันนั้นหอยจูบอ่ะ
หัวจู
อันนั้นหอยจูบ
น้องดิวใส่ไหนลูกอ่ะอ่ะใส่เลย
โอ้ยอากาศดีมาก
กาดี
ปั่นเดี๋ยวปั่นตรงนู้นก็ได้เนาะตรงโต๊ะนั่นเนาะ
ต้องเอา
น้ำยำต้องมีน้ำปลาหน่อยนึง
เอาฟักทอง หวาน
เป็นไงยายดูดู
แล้วมะรืนพี่แตนก็ไปอะไรนะชลบุรีเหรอ
เหมือนมืออาชีพเนี่ยทำเนี่ย
อ่า
วันที่เก้าอ่ะ
วันที่เก้า ระยองค่ะระยอง
เออมัน
เปล่าที่ถามไม่ใช่อะไร
จะไปไหมอ่ะ
จะตามไปตำส้มตำให้กิน
จริงป่ะเรื่องจริงป่ะไปเลยนะ
ยังบอกยังพูดกันเล่นๆในรถเลยถ้าเป็นเพื่อนพี่แตนคงไม่ได้พักอะล่างอะ เพราะว่าออกงานทุกวัน
วัน
ถ้าพี่ดิวไปด้วยจะดีมากเลยอะ แจ่มเลย
อืม
ไปที่ไหนอ่ะร้านเขาขายดีทุกร้านเลยนะพี่แตนใช่ลูกค้าแน่นเลย
ใช่ไหม นั่นไง
อีสานลำซิ่งทุกวันนี้คนก็ไม่แผ่วร้านร้านแม่ก้อยอ่ะแม่ก้อยก็คือแบบโห
เออ เอาสิ เนี่ย
ลูกค้าเยอะมาก
อันนี้ยำใส่มะขาม
ใช่จ้ะ
อือหือ อร่อยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ
<laughs>
น้ำลายที่ไหลตามเลย
เนี่ย
อันนั้นน้ำยำ
ยำ
เขาใส่สูตรยำเขาไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเป็นเป็นแบบเป็นแบบยำ
โอ้ ใส่สุดยำ
เนี่ย
อืม
น้ำลายไหลอะ
คือหลายคนก็จะแบบอาจจะแบบไม่กล้ากินอย่างเงี้ยดิวทำแล้วกินได้จริงๆนะครับพี่ ทำแล้วกินหมดจริงๆนะ นี่ยำหอยแครง อืม
เอาน้ำ